สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ ยี่สิบแปด ครับ เฉลยข้อสอบเคมี Alevel ปี 68 ชุดที่ สอง นะครับ โจทย์บอกว่า ยา A ละลายน้ำได้น้อยจึงเตรียม จึงต้องเตรียมสารละลายยานี้ในกรดเจือจางดังสมการ ให้สมการมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โจทย์บอกว่าถ้าละลายยานี้จำนวนหนึ่งในสารละลายไฮโดรคลอริก ห้าสิบ มิลลิลิตร ได้พอดีจากนั้นปรับปริมาตรเป็น สองร้อย มิลลิลิตร พบว่า สารละลายนี้มีความเข้มข้นของไอ้ตัวเนี้ยเท่ากับ สองจุดห้า มิลลิโมลาร์ โอ้โห จะใส่มาทำไมเนี่ย มิลลิโมลาร์นะครับ ความเข้มข้นของสารละลายไฮโดรคลอริกที่ใช้ในการเตรียมสารละลายยานี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่โมลาร์กันแน่ โอเคนะครับ จากข้อมูลตรงนี้ ผมเข้าใจอย่างนี้ว่า คือเขาบอกความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้มา แล้วถามหาความเข้มข้นของสารละลายกรดไฮโดรคลอริก ซึ่งไฮโดรคลอริกก็คือไอตัว H บวกตัวนี้เนี่ยแหละ ว่ามีความเข้มข้นเท่ากับเท่าไหร่โมลาร์กันแน่ ก็ไม่ได้ยากนะ cofactor ใช้ปริมาณสาร cofactor ถอยหลังกลับไป แต่มันแปลกตาตรงไอมิลลิโมลาร์นี่แหละ <laughs> เอาดิ ผมว่าต้องมีเด็กๆงงกันบ้างแหละ <laughs> มา เอางี้ก่อน เปลี่ยน ยี่สิบห้า มิลลิโมลาร์ให้เป็นโมลาร์ก่อนนะ ก็มิลลิคือ สิบ ยกกำลังลบสาม ถูกไหมลูก เราเรียนฟิสิกส์มาแล้วนะครับ ก็ใช้อันเดียวกันแหละ ยี่สิบห้า มิลลิโมลาร์ทำเป็นโมลาร์ก็คูณด้วย สิบ ยกกำลังลบสาม โมลาร์ เดี๋ยวพี่เต้เขียนไว้ตรงนี้ดีกว่า ยี่สิบห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม โมลาร์ ทีนี้ไอสารละลาย เอ เอช ห้อยสอง เนี่ย มันอยู่ในปริมาตร สองร้อย มิลลิลิตร นะครับ ผมก็จะคำนวณโมลของ เอช เอ ตรงนี้ขึ้นมาก่อน ขอ เอ เอช ห้อยสอง พูดยากมากเลยชื่อสารนะครับ ตั้งเลยนะ สองร้อย มิลลิลิตร ตอนนี้เรามีสารละลายอยู่ สองร้อย มิลลิลิตร ใน สองร้อย มิลลิลิตร มีไอตัวเนี้ยละลายอยู่ สอง ยี่สิบห้า คูณ สิบกำลังลบสาม ยี่สิบห้า คูณ สิบกำลังลบสาม โมลาร์ แปลว่าในสารละลาย หนึ่งพัน มิลลิลิตร จะมีไอ product ตัวเนี้ยละลายอยู่ ยี่สิบห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม โมล ผมขอเรียกไอตัวนี้ว่า product ได้ไหม ตัว P เฉยๆ นะครับ มัน มันพูดง่ายดีนะครับ ตอนนี้ก็มิลลิลิตรตัดกับมิลลิลิตร ได้โมลของไอตัว product ตัวนั้นมา แล้วพอได้โมล product ตัวนั้นมาเรียบร้อยแล้ว ทำยังไงต่อ ก็ cofactor ย้อนกลับไปหาโมลของกรด โมลของ H H บวก ก็ หนึ่ง โมลของ product จริงๆแล้วมันมาจาก สอง โมลของกรด หนึ่ง โมลของ product เราเนี่ย มันมาจาก สอง โมลของกรดนะ สอง โมลของกรด อ่า เรียบร้อย ตอนนี้โมล product ตัดโมล product ก็ได้โมลกรดมา นะครับ โมลกรดที่ได้มาตรงนี้ จริงๆแล้วก็คือโมลกรดที่อยู่ในไฮโดรคลอริก ห้าสิบ มิลลิลิตร ตรงนี้แหละ แล้วก็เราจะเปลี่ยนโมลให้เป็นโมลาร์ทำยังไง ก็มีวิธีหนึ่งแบบวิธีแบบบ้านๆก่อน ก็คือเอาโมลเนี่ย ทั้งพล็อตเนี้ยมันคือโมลของกรดไฮโดรคลอริกจริงไหม เพราะว่าไฮโดรคลอริกเป็นกรดแก่แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า โมลตัวมันเท่าไหร่ โมล H บวกก็จะต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้นตรงนี้พี่เต้ขออนุญาตเขียนเป็นโมล เอช ซี แอล ไปเลยนะ จะได้เข้าใจง่าย เอาโมล เอช ซี แอล เนี่ยทำกลับมาเป็นโมลาร์ โมลาร์มันเท่ากับโมลส่วนด้วย ดี เอ็ม กำลังสาม ซึ่ง ดี เอ็ม กำลังสามมันคือ ห้าสิบ มิลลิลิตรใช่ไหม เราก็มาหารด้วย ศูนย์จุด จุดศูนย์ห้า นะครับมิลลิลิตรห้าสิบมิลลิลิตรก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดี เอ็ม กำลังสามจบคิดเลขพลอตนี้ทั้งพลอตก็ได้คำตอบเลยแต่ว่าการที่คุณเอาตัวเศษส่วนแล้วก็มาหารซ้อนแบบเนี้ยคือคือมันน่าเกลียดมากนะครับครูคณิตศาสตร์ที่สอนผมแกไม่ชอบเลยนะครับแกไม่ชอบเลยทำแบบนี้มันมันดูมันดูเลอะอ่ะมันดูเลอะเพราะนั้นแทนที่เราจะทำแบบนั้นใช่ไหมเราก็เอาไอ้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มาตั้งหารตรงนี้ก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดี เอ็ม กำลังสามมาตั้งหารตรงนี้แทนก็ได้สุดท้ายโมลต่อ ดี เอ็ม มันก็คือโมล่าเหมือนกันเข้าใจตรงกันนะครับก็ถ้าเราฝึกทำแบบเนี้ยเวลาเราไปอ่าน textbook อะไรประมาณนี้ครับมันก็จะเข้าใจง่ายขึ้นเพราะก็ก็ยุบ ยุบตัวเลขให้อยู่ในรูปเศษส่วนแบบนี้เหมือนกันนะครับเสร็จเรียบร้อยก็ไม่ได้ยากอะไรแล้วก็ไปคิดเลขพลอตนี้ทั้งพลอตครับได้คำตอบเลย อืดพี่เต้ขอแหมทำให้มันตรงๆหน่อยอ่าสวยๆงานนี้ ยังไม่สวยเท่าไหร่อ่ะเอียงนิดนึงอ่าได้แล้วสวยแล้วนะครับวิดีโอชุดนี้นะครับข้อสอบปีอื่นๆเนี่ยพี่เต้ก็ ทำมาก่อนบ้างแล้วก็มาอัดแต่วิดีโอปีนี้เนี่ยไม่ไหวจริงๆนะครับงานยุ่งตาปรีจะหลับแล้วเนี่ย <laughs> ผม ผมอัดแบบเรียวๆไปเลย <laughs> พิมพ์เสร็จก็มาอัดมาไล่ดูพร้อมกันครับ เอ้ยตัดยังไงนะน้องเต้สองร้อยตัดกับ หนึ่งพัน ก็เหลือห้า ห้า ใช่ไหมสองร้อยตัดกับ หนึ่งพัน ก็เหลือห้า ห้าตัดกับยี่สิบห้าก็ได้ห้าอีกห้ามาตัดกับไอ้นี่ก็เหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ไหม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เอ่อหนึ่ง สองมันคือสิบกำลังลบสองมันก็ได้ ศูนย์จุดสอง อ่ะ คิดเลขออกมานี่ถ้าใครแบบ เร็วๆนะคิดเลขเร็วๆนะผมว่าโอ้สนุกจังอ่ะข้อสอบปีนี้นี่นะครับเรียบร้อยก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรสำหรับโจทย์ข้อที่ยี่สิบแปดตรงนี้พี่เต้ต้องขออนุญาตขออภัยไว้ด้วยครับที่เฉลยช้าง่วงมากเลยตอนนี้ <laughs> นะเอาเท่าที่ทำได้นะครับเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ